ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกมลทิพย์ภูมิพักษ์นะคะ วันนี้จะมาสอนการแปลงไฟล์จากวิดีโอให้เป็น เอ็ม พี สาม นะคะ ก็ อันนี้เน็ตเข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์คำว่า YouTube ค่ะ YouTube โอเค แล้วก็เราจะอยากดาวน์โหลดอะไรก็ได้นะคะ วันนี้ขอโหลดเพลง เอาเพลง คงไม่ทันค่ะ คงไม่ทันนะคะ เอานี้แล้วกัน แล้วก็กดหยุดไว้ก่อน จากนั้นเราก็ มากดตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวา Copy แล้วก็จากนั้นก็พิมพ์ Video to เอ็ม พี สาม แล้วกด Enter รอแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ รอแป๊บหนึ่ง วางไฟล์ ลงตรงนี้นะคะ กด Convert ก็รอมาดาวน์โหลดนะคะ อันนี้เราก็กดออกแล้วก็ได้ ค่ะแล้วกด ดาวน์โหลด แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค ตรง save มา save แล้วก็มา Open นะคะ อันนี้แล้วก็กดออกเลย จากนั้นเพลงเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆค่ะ นี้ก็จะเพลงก็มาแล้วนะคะกดออกเลยก็ได้ เพลงเรามันจะอยู่ใน คอมพิวเตอร์ดาวน์โหลด กดเข้าไปเลย นี่ แป๊บหนึ่ง กดออกเลยนะคะ มาแล้ว เพลงเราก็มาแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ ลากันไปด้วยเพลงนี้เลยแล้วกันนะคะ
ในแววตาที่เธอได้มอง